สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนลำดับขั้นของการบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บนะคะ เราจะไปดูว่าเราจะทำขั้นตอนอะไรก่อนนะคะ ในการบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บค่ะ ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดในหนังสือของนักเรียนเนี่ย ตั้งแต่หน้า 171 นะคะ นักเรียนจะเห็นตัวเลขที่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปง่ายๆกันค่ะ ข้อสังเกตแรกนะคะ เขาบอกว่าการบวกลบคูณหารระคนที่มากกว่า 1 ขั้นตอนที่โจทย์เป็นการบวก การลบ การคูณ หรือการหารนะคะ ถ้าเกิดในข้อนั้นๆค่ะ มีแค่เครื่องหมายชนิดเดียว เช่นข้อ 1 เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคำนวณจากซ้ายไปขวาได้เลย ก็คือคำนวณตามปกติเลยข้อ 1 2บวก3บวก4แสดงว่าขั้นตอนแรกของเรานะคะ คือเอา 2บวกกับ 3 เสร็จแล้วเมื่อได้ผลลัพธ์ขั้นตอนที่ 2 ก็ค่อยเอาไปบวกต่อกับ 4 ข้อที่ 2 8ลบ3ลบ4ขั้นตอนแรกของเราเราก็ต้องเป็น8ลบ3แล้วค่อยเอาไปลบ4อีกครั้งหนึ่ง ข้อ 3 การคูณเช่นเดียวกัน ขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำจากซ้ายไปขวาเอา2คูณ2ก่อน คูณได้เท่าไหร่แล้วค่อยขั้นตอนที่ 2 ไปคูณกับ 3 อีก 1 ครั้ง ข้อที่ 4 เราก็ต้องเอา 12 หาร 2 ก่อน แล้วค่อยเอาไปหารกับ 3 อีก 1 รอบค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นกรณีที่ใน 1 ข้อมีเครื่องหมายชนิดเดียวค่ะ เราคำนวณตามปกติได้เลย เรามาดูกรณีต่อไปนะคะ การบวกลบคูณหารนะคะ ที่บวกกับลบเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน เราจะคำนวณจากซ้ายไปขวาได้เลย เช่น ข้อที่ 1 7บวก2ลบ1แล้วก็คำนวณ7บวก2ก่อน แล้วค่อยไปลบ1เช่นเดียวกันถ้าเกิดลบขึ้นก่อนเราก็ต้องทำลบก่อนนะคะ เอา10ลบ3แล้วค่อยไปบวก4เราก็จะได้คำตอบออกมาคำนวณจากซ้ายไปขวาปกติได้เลย เพราะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยบวกกับลบเราเรียนมาคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะให้ความสำคัญมันเท่าๆกัน ดังนั้นเราก็ทำจากซ้ายไปขวามือได้เลย ต่อไป เช่นเดียวกันกับคูณหรือหารอยู่ด้วยกันนะคะ เราก็จะคำนวณจากซ้ายไปขวาได้เลย อย่างข้อ 1 คูณอยู่กับหารใช่ไหมคะ คูณขึ้นก่อนเราก็ต้องคำนวณคูณก่อนแล้วค่อยไปหาร ข้อที่ 2 หารขึ้นก่อนเราก็คำนวณหารก่อนแล้วค่อยไปคำนวณการคูณ เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องออกมานะคะ เรามาดูกรณีต่อไป เรามาดูต่อที่กรณีที่ 4 นะคะ ข้อสังเกตที่ 4 เขาบอกว่าถ้าเกิดบวกหรือลบค่ะ อยู่กับคูณ เราจะต้องคำนวณคูณก่อนนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 15 บวก 5 คูณ 2 ค่ะ ข้อนี้มันเป็นการบวกกับการคูณนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเห็นโจทย์แบบนี้เลย อย่าลืมคำนวณคูณก่อนเสมอนะคะ ไม่ว่าคูณเขาจะอยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้านะคะ ดังนั้นในข้อนี้เราจะต้องเอา 5 ไปคูณกับ 2 ค่ะ เป็นขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ ค่อยเอา 15 เป็นตัวตั้ง ไปบวกกับผลลัพธ์ที่ได้เป็นขั้นตอนที่ 2 ข้อที่ 2 ค่ะ 25 ลบ 3 คูณ 4 นะคะ ข้อนี้ลบอยู่กับคูณ เราก็ต้องคำนวณคูณก่อน ดังนั้นเราจะคำนวณ 3 คูณอยู่กับ 4 เป็นขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ก็ค่อยเอา 25 ตั้ง ไปลบกับผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เพราะว่า 25 เนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ ดังนั้น 25 ของเราจะต้องเป็นตัวตั้ง คำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ อย่าลืม ข้อสังเกตที่ 5 ค่ะ ถ้าเกิดบวกหรือลบอยู่กับหารค่ะ เช่นเดียวกับข้อเมื่อกี้เลย เราจะต้องคำนวณหารก่อนค่ะ ต้องคำนวณหารก่อน ข้อที่ 1 ค่ะ 84 บวก 8 หาร 2 บวก 20 นะคะ อันนี้มันจะมีหลายขั้นตอน บวกลบอยู่กับหารค่ะ คำนวณหารก็คือ 8 หาร 2 ค่ะ เป็นขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 เราก็ต้องดู มันเหลือเครื่องหมายบวกกับบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นก็คำนวณจากซ้ายไปขวาปกติค่ะ เอา 84 บวกกับผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ 1 จะได้ขั้นตอนที่ 2 ออกมา พอคำนวณขั้นตอนที่ 2 เสร็จก็เอาคำตอบจากขั้นตอนที่ 2 ไปบวกเพิ่มกับ 20 นะคะ จะได้ขั้นตอนที่ 3 ออกมา อีกข้อเช่นเดียวกัน 34 ลบ 32 หาร 4 ลบอยู่กับหาร เราก็ต้องทำการหารก่อน จากนั้นก็เอา 32 หาร 4 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเอา 34 ตั้ง แล้วค่อยลบกับผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ 1 จากข้อสังเกตทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ เราจะสรุปง่ายๆดังนี้ค่ะ ถ้าเกิดในข้อนั้นๆนะคะ มีคูณหรือหารอยู่ด้วย เราจะต้องคำนวณคูณหรือหารเป็นขั้นตอนแรก โดยคำนวณจากซ้ายไปขวา เมื่อคำนวณคูณหรือหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยไปคำนวณบวกหรือลบค่ะ คราวนี้เราจะไปลองโยงเส้นนะคะลำดับขั้นของการคำนวณกันดูค่ะ ในหน้า 175 ของเรานะคะ โจทย์มีดังนี้ค่ะ 560,134 ลบกับ 281,329 แล้วก็บวก 149,087 นะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีให้นักเรียนกรอกตรงนี้นะคะ เติมเครื่องหมายการคำนวณ จากโจทย์เรามีเครื่องหมายอะไรบ้างคะ โจทย์ของเรามีเครื่องหมาย ลบกับบวกนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ มีลบกับบวก แสดงว่าลบกับบวกอยู่ด้วยกัน ลบกับบวกมันมาคู่กันอยู่แล้วนะคะ เราก็คำนวณตามปกติเลย แสดงว่าเครื่องหมายลบขึ้นก่อน ขั้นตอนที่ 1 ของเราก็ต้องเป็นการลบ เมื่อการลบเสร็จขั้นตอนต่อไปก็เป็นการบวก อันนี้คือการโยงเส้นและการเขียนเครื่องหมายนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่ 2 โจทย์เขาบอกว่า 249,816 บวกกับ 339,854 หาร 251 นะคะ แสดงว่าจากโจทย์ของเรานะคะ มีเครื่องหมายอะไรบ้าง มีเครื่องหมายบวกกับมีเครื่องหมายหารนะคะ บวกอยู่กับหาร แสดงว่าขั้นตอนแรกเราต้องคำนวณเครื่องหมายหารก่อนเป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อไปเราค่อยไปคำนวณการบวกนะคะ เราก็เขียนไว้อย่างนี้ได้เลย ดังนั้นขั้นตอนที่ 1 เราก็โยงเส้นเลยค่ะ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ทำหารก่อน ขั้นตอนที่ 2 ค่อยไปคำนวณการบวกนะคะ โดยเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งแล้วค่อยบวกเพิ่มเข้าไปค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ในข้อนี้นะคะ คุณครูเพิ่มโจทย์มาเองค่ะ จากโจทย์ข้อที่ 2 เมื่อกี้ถ้าเกิดคุณครูเพิ่มการลบ 662 เข้าไปนะคะ จากโจทย์ของเรามีเครื่องหมายอะไรบ้าง มีบวก มีหาร แล้วก็มีลบใช่ไหมคะ ดังนั้นลำดับขั้นในการคำนวณจากตรงนี้ค่ะ บวกหารแล้วก็ลบ แสดงว่าขั้นตอนแรกที่เราจะต้องคำนวณก็คือการหารค่ะ ดังนั้นขั้นตอนที่ 1 เราก็เขียนเครื่องหมายหารลงไป ขั้นตอนที่ 2 ของเราบวกกับลบ เราก็มาดูก่อนว่าอะไรอยู่ก่อนนะคะ เห็นแค่บวกกับลบบวกขึ้นก่อนแสดงว่าเราขั้นตอนที่ 2 ของเราก็จะต้องเป็นการบวก ดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายจึงเป็นการลบค่ะ คราวนี้เรามาลองโยงเส้นนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราบอกแล้วว่าเป็นการหาร อันนี้จะได้ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็ต้องเอา 249,816 เป็นตัวตั้ง บวกกับผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ 1 เมื่อได้ผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็นำผลลัพธ์จากขั้นตอนที่ 2 ไปลบต่อกับ 666 ค่ะ จะได้ขั้นตอนที่ 3 ออกมา เราถึงจะได้คำตอบที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดที่ 4.3 ค่ะ หน้า 76 77 นะคะ 2 หน้าเลย มันจะเป็นการโยงเส้นแล้วก็เป็นการเขียนเครื่องหมายในการคำนวณค่ะ แล้วก็จะมีการคำนวณง่ายๆนะคะ นักเรียนก็ลองคำนวณดูค่ะ นักเรียนจะได้คำตอบเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ